วีนวิววิววิวมาแววมาแววบอสวัวตัวที่แปดทะแลดมาแววทุกคน <laughs> นี่ไงโหลายเกล็ดปลา <laughs> วัวซุปเปอร์ถึกตะเกรียกพี่ส่งกระทิงเกลียวดูดันปานรถสิบล้อโดนสวมเขาวะ โหดเกินปุยหมุยลุง มีเกล็ดสีเขียวเหลือบฟ้าทั้งตัวเป็นอาวุธ แวววาววูบวาบเหมือนเกล็ดปลาสะท้อนแดดเสียบตาศัตรูก่อน แล้วค่อยพุ่งชาร์จ ว้านี่มันแผนรบขั้นเทพเลยนะเนี่ย เป็นวัวประหลาดชอบแช่น้ำอ่ะ เอาแย่งซีนควายซะงั้น <laughs> รวมกลุ่มชุมนุมกินหญ้ากันอยู่แถวที่ราบลุ่มชุ่มน้ำแถบเทือกเขาสุทัศนะ เป็นไงคาวบอยแบบนี้มันน่าเลี้ยงดูปูเสือมา <laughs> คอมเมนต์บอกลุงหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชเพิ่มอีกสัก สี่จุดสองหนึ่งหก ล้านวิวเลยนะจ๊ะ คลิปนี้ลุงลาละจ๊ะ บ๊ายบาย <laughs>